ิ่ที่ทำให้รถวิบาร์หรือรถเอทีวีเป็นที่นิยมจริงๆคือวิธีที่ขับเคลื่อนตรงโดยผ่านเพลาเพื่อตะกุยทางจะป้องกันไม่ให้รถเกิดการพลิกคว่ำหลุดไป้นชิ้นหรือหลุดจาโค้งได้อย่างไรกำลังเครื่องยนต์ต้องพอดีกันและชิ้นส่วนต่างๆต้องทนทานทั้งเพลาเครื่องล่างและอย่างล้อครับ ฮั Cat นเดอร์แคทเอส2คันนี้หน้าตาดูเหมือนรถเอทีวีที่มียูดาดื่นแต่มันพลังดัานข้อจำกัดโดยเครื่องยนต์ทรงพลังที่สุดเครื่องหนึ่งเท่าที่ผู้ผลิตรถเอทีวีเคยผลิตขึ้นมาและเพะื่อรักษาเครื่องยนต์ไม่ให้แตกเป็นเสี่ยงเพราะพลังของมันเองผู้ออกแบบฮันเดอร์แคทต้องกลับมาคิดใหม่เรื่องโครงประกอบอื่นทั้งหมดและวิธีที่เครื่องยนต์ส่งกำลังไปให้ลอ้อมาดูสิครับว่ามันทำงานอย่างไร เมื่อคุณกระงจนกับหินและร่องทางนั่นเป็นเรื่องของแรงบิดพลังในการหมุนของล้อยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับและพลังสำหรับปันเริ่มต้นจากเครื่องยนต์ ThunderCat เครื่องยนต์9 5 0ซ c แน่นอนว่าฟังดูใหญ่แต่ตัวต้นกำลังอันนี้ไม่ได้ใหญ่แต่ตัวนะครับ ส่วนฝาสูบของมันดูเหมือนลูกเบสบอลผ่าครึง่งเป็นรูปร่างทรงกลมผ่าครึง่งการออกแบบเพื่อให้อากาศและเชื้อเพลิงเข้าสู่ห้องเผาไหม้มากขึ้นและดูรูปร่างลิ้นเครื่องยนตส่วนผสมของมันจึงผ่านเข้าออกได้โดยเร็วแรกกับแรงบิดตามให้คุณคุณไม่ต้องเรงเครื่องแรงเพื่อการนี้กำลังอยู่ในกำมือ คุดองการมันเมื่อต้องไปเจอกับพื้นที่ลาดชันและคงแรงจุดลากไว้เมื่อต้องลุยน้ําและคโคลนหัวใจคือการให้กําลังแก่ล้อโดยไม่ให้มีการปั่นฟรีแม้จะมีแรงบิดเป็นสาเท่าของเครื่องยนต์ชนิดอื่น เมื่อไรที่คุณเร่งเครื่องยนต์คุณจะเพิ่มความเร็วให้แก่ล้อแบบเต็มพิกัดการควบคุมตั้งแต่การคว้าช้าๆจนถึงการออกตัวแบบกระชากและเทนเดอร์แคททำได้อย่างไรการควบคุมประเภทนี้เมื่อคิดเรื่องการส่งถ่ายกำลังใหม่การถ่ายกำลังเชิงกลด้าาจากปืนที่ต่างกันไม่กี่ตัวเท่านั้นครับนั่นหมายความว่าเมื่อคุณเปลี่ยนขณะมาทำงานอยู่ล้อจะถูกกระแทกร้อมแรงกระชากทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์ แผนที่จะติดตั้งระบบเกียร์ที่ใหญ่และเทอะทะนักออกแบบเทอร์เแคทได้ทำการติดตั้งระบบเกียร์อัตโนมัติซึ่งมีคำย่อว่า CVT สูใสายพานจะวางอยู่ในร่องวีบนวงล้อที่เชื่อมต่อกับเครื่องยนต์เมื่อคุณเร่งเครื่องยนต์แรงเวียงหนีศูนย์ขับล้อด้านในร่องวีจะเข้าสู่แนวศูนย์กลางดันสายพานขยับขึ้นจนไปติดกับขอบล้อ ผ่อนไร้เครื่องจึงกลายเป็นเฟืองใหญ่หรือเกียร์สูงเมื่อผ่อนเครื่องเป็นเฟืองเล็กหรือเกียร์ต่ำเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงครับดังนั้นเครื่องสทรคเแคตจึงเพิ่มพลังแก่รถเมื่อมันคลานและเปลี่ยนไปเป็นเกียร์สูงตามต้องการโดยไม่พยศลื่นถไหลหรือล้อหมุนฟรีการขับ ATV จะไม่ถึง ATV หากไม่ได้เหินฟ้าแต่เมื่อเครื่องหมุนรอบจัดล้อพลังสูงกระทำพื้น ตัตะกุยทางวิ่งและบิดเหล่านี้อาจสร้างความเสียหายใหญ่หลวงแก่เพลาขับและเพลาล้อเขาจะมีการติดตั้งตัวรับแรงตะกุยระบบคลัชที่ตัดขาดการเชื่อมต่อระหว่างเครื่องยนต์และเพลาขับตอนที่ลงกระแทกแรงทันทีที่เราฝนเครื่องยนต์เพลาขับจะส่งกำลังอีกครั้งและกำลังจะถูกส่งผ่านไปยังล้อประคองการขับขี่ไม่พังก่อนและใช้ได้อีกนาน เออมันจะวัรคนี้ย่างแล่นตรงอยู่เมื่ต้องลุยน้ําหรือโคลนชุดเสือท้ายต้องช่วยลดการถลายปรับเปลี่ยนล้อตั้งสีโดยเร็วเพื่อให้วิ่งอยู่ในร่องในทางครับดูแล้วเป็นเรื่องง่ายไม่จะเล่นถหลายหรือบหักเลี้ยวอันที่จริงแล้วล้อด,ด้านนอกหมุนเร็วกว่าล้อด,ด้านในเพื่อชดเชรยระยะทางที่ต้องเคลื่อนที่มากกว่า แม้ว่าเราจํากัดการลื่นแล้วล้อที่ไม่ได้สัมผัสกับพื้นกลับหมุนฟรีจนตัดขานแรงบิดจากอีกข้างคุณนติดลมแล้วแต่สําหรับเครื่องยนต์นี้คนขับจะกดสวิตช์คือกุ้งกุมเฟือง้ายที่อยู่ระหว่างล้อดังนั้นมันจึงหมุนไว้ได้กันทําให้ล้อ,อยังติดพื้นแม้ในโครดและแรงบิดที่มันต้องการเพื่อขับเข้าไปและออกจากอุปสรรคครับ ท้ายที่สุดผู้จะออกแบบระบบการสะเทือนอย่างไรเพื่อโครงรถยังทรงตัวอยู่และคนขับขับรถได้ตรงมันเริ่มจะส่วนการการะแทกแข็งแรงที่สุดในการผลิตรถเอทีวีและคลายเหล็กกันโครงเอทีวีส่วนใหญ่ใช้โครงเหล็กแข็งเชื่อมต่อกับโช้หลังช่วยป้องกันด้านหนึ่งไม่สุงต,ต่ำมากตอนเลี้ยวป้องกันอันตรายจากการพลิกคว่ำแต่ผู้สร้างทันเดอร์แคทไม่อยากให้เสียการควบคุมที่ได้จากเหล็กกันโครง ดังนั้นถีงได้มีการใช้ความได้เปรียบจากช่วงลางอิสระอย่างเต็มที่เพื่อเปิดทางให้ล้อข้างหนึ่งปีนสูงเหนือก้อนหินโดยไม่ดึงล้ออีกข้างหนึ่งหลุดจากพื้นครับถ้าขาดหล็ก,กันโครงวงเลี้ยวทันดแคทจะมั่นคงได้จาก2วิธี 1. นึ่ขานปีกนบรูปตัวเอทั้งคู่ของรถหยุดล้อไม่ให้ไต่ขึ้นไปบนขอบสูงแม้แต่ระหว่างการเลี้ยวอย่างแรงและใยเหล็กแข็งที่เสริมว้ตถุยางก็จะลดการโครงของตัวรถ ่อนเข้ามั่นคงเหมือนเล็กกันโครงและสรุปมากขึ้นครับเค<อ>รื่องยนต์แบบนี้ทำอย่างที่ทำไม่ได้ถ้าไปแหกกดเล็กน้อยแบบรถเอทีวีแน่นอนมันอาจทำให้เครื่องยนต์มีปัญหาแต่ว่าใจสู้ซะอย่างนี่